ครับ สวัสดีครับ วันนี้เจอกับชัชสมุนไพรที่ บ้านป่าชายทุ่งนะครับ เป็นป่าทุ่งนะครับ ป่าทาม ช่วงนี้แล้งมากๆเลยนะครับ ฝนไม่ตกมา สองสาม เดือน พามารู้จักกับ หัสคูณนะครับ หัสคูณหรือสมัดใหญ่นะครับ อันนี้ใบใบเล็กไปหน่อยนะครับ เพราะว่าฝนไม่ตกมานาน สมุนไพรตัวนี้โดดเด่นนะครับ เขาจะมีกลิ่น ฉุนแรงนะครับ ใบคล้ายๆออกไปทางในกลิ่นส้มนะครับ ใบส้ม ใบส้ม ใบส้มเปรี้ยวส้มเช้งเนี่ยครับ ส้มโอคล้ายกัน ตอนนี้กำลังติดเม็ดนะครับ แต่มันยังไม่แก่นี่เมล็ดอ่อนอยู่ เป็นยารักษาโรคได้หลายชนิดนะครับ ถ้าท่านใด เป็นเป็น ริดสีดวงในโพรงจมูกนะครับ เราจะใช้ใบ รูดใบเลยนะครับ รูดใบไปซอยตากแห้งแล้วก็ ม้วนยาสูบเลยนะครับ ถ้าไม่ไม่ถนัดเรื่อง การสูบยาก็ให้เป็นการลมควันนะครับ การลมควันเอา แล้วถ้าท่านใดเป็นกาเกื้อน งูสวัสด์นะครับ ให้ใช้ ให้ใช้ใบประมาณหนึ่งกำมือนะครับ ใช้ใบใบแก่นะครับ ใช้ใบแก่ประมาณหนึ่งกำมือ นำไปตำรวมกับ ว่านมหาการนะครับใบใบว่านมหาการประมาณ สามสี่ก้านนะครับ ถึงสี่ก้าน ตำกับเหล้าโปะที่แผลนะครับ อาการจะดีขึ้นแผลได้แห้งไวนะครับ แล้วก็ระบบราก แก้ไข้นะครับ ต้นอยู่ไหนเอ่ยนี่นี่โคนต้นนะครับ ขึ้นอยู่สองต้นนะครับ จะต่างกับสมัดเล็ก ถ้าสมัดเล็กนี่จะ ขึ้นเต็มป่าเลยนะครับ สมัดเล็ก สมัดเล็กผมเคยเห็นอยู่อีกป่าหนึ่งนะครับคนละสไตล์กัน สมัดใหญ่จะออกก้านแดงนะครับ ก้านแดงถ้าเป็นสมัดเล็กจะ ก้านสีเขียวนะครับ ต้นนี้ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ เป็นไม้ขนาดกลางนะครับ ขนาดกลาง ไม้พุ่มขนาดกลาง ถ้าวัวเป็นโรคบีสกินนะครับ ลัมปีสกิน ก็ให้ใช้ แบบขั้นต้นนะครับ ข้างต้นที่กล่าวไปแล้ว ใช้ใบตำนะครับ ใบตำกับว่านมหาการกับเหล้าขาว ให้โปะที่แผลนะครับ โรคหนองโรคในแผลเรื้อรัง ก็จะหายไปนะครับ ก็รักษาด้วยสมุนไพร ไม่มีอันตรายนะครับ โอเคครับ ชัชสมุนไพรครับผม